ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะพบกับนุชนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่1นะคะกรกฎาคมนะคะวันนี้เนาะวันที่1นะคะวันต้นเดือนนะคะวันนี้เนาะนุชก็พาท่านผู้ชมนะคะมาพบกับชุดเซตนะคะชุดเซตวันนี้นะคะจะเป็นชุดเซต EP ที่81นะคะท่านผู้ชม EP ที่81นี้นะคะนุชจัดให้ในราคา250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับบอนสีนะคะจะมีทั้งหมดนะคะ4ต้นนะคะ4ต้นในตะกร้านะคะบางตะกร้านะคะก็จะมีอย่างละ2ชื่อนะคะคือชื่อละ2ต้นนะคะบางตะกร้าก็จะมี4ชื่อด้วยกันนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมนะคะจะชอบแบบไหนนะคะบางท่านนะคะก็อยากได้เอาไปทำฟอร์มกอนะคะก็จัดเอาแบบว่าอย่างละ2ต้นนะคะไปได้เลยนะคะบางท่านนะคะอยากได้ชนิดละชื่อนะคะก็จัดได้เลยนะคะวันนี้นะคะนุชมีมาแบ่งปันนะคะทั้งหมดนะคะ10ชุด10ตะกร้านะคะวันนี้นะคะชุดเซ็ตโละๆเลยนะคะให้ในราคา250 บาทนะคะส่งฟรีนะคะทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลย ใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์นะคะหรือจะสแกน QR code นะคะทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมนุชรับสายเองนะคะโทรมานะคะโทรมาแจ้งด้วยนะคะสนใจรับนะคะชุดเซต EP ที่81นะคะแล้วก็ระบุตะกร้าให้ด้วยนะคะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะท่านผู้ชม EP นี้เป็น EP ที่81แล้วนะคะ EP นะคะก่อนหน้านะคะก็ได้หมดลงไปแล้วทุก EP นะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่81นะคะท่านผู้ชม สำหรับรอบส่งนะคะรอบส่งนะคะนุชจัดส่งของให้วันจันทร์นะคะท่านผู้ชมโทรมาสั่งนะคะได้ถึงวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์นะคะนุชจัดส่งของให้เลยแพ็คแบบตะกร้านะคะส่งไปรษณีย์ไทยให้เลยนะคะท่านผู้ชมแพ็คให้อย่างดีนะคะใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทยให้เลยนะคะค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมนะคะช่องนุชนาถบอนสีเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์คลิปนะคะ กดให้ด้วยนะคะใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมช่องนุชนาถบอนสีนะคะเผื่อถูกใจนะคะถ้าคลิปนี้ยังไม่ถูกใจนะคะเผื่อคลิปหน้าถูกใจนะคะจะได้สั่งนะคะจะได้เป็นลูกค้ากันเนาะยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะลูกค้าเก่านะคะกดไลค์ให้ประจำนะคะกดไลค์นะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะลูกค้าเก่าเนาะ เวลานุชลงคลิปนะคะ เวลานุชลงคลิปนะคะ คลิปก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ ท่านที่กดไลค์คลิปนะคะ เป็นท่านแรกๆนะคะ จะได้เห็นคลิปนุชนะคะ เร็วขึ้นนะคะเผื่อถูกใจนะคะ บอนสีตะกร้าไหนนะคะ บอนสีชื่ออะไรนะคะ จะได้สั่งทันนะคะ บางท่านนะคะไม่ได้กดไว้เนาะไม่ได้กดไลค์คลิปนะคะ หรือลูกค้าใหม่ไม่ได้กดติดตามนะคะ มาเห็นอีกทีนะคะ หลายชั่วโมงนะคะทำให้ตะกร้าที่อยากได้นะคะ บอนสีที่อยากได้นะคะ มีลูกค้าท่านอื่นนะคะ รับไปก่อนแล้วนะคะทำให้พลาดนะคะ จะไม่ทันนะคะ ตะกร้าที่อยากได้เนาะยังไงรบกวนด้วยนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะท่านผู้ชมเอาอะไรมาไม่คุ้มคะชุดเซ็ต EP ที่ 80 นี้นะคะ คุ้มๆกันไปเลย 250 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม 250 บาทส่งฟรีนะคะ ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่ 1 กันนะคะท่านผู้ชม ตะกร้าที่1นะคะ2ต้นนะคะหนูจัดกำเนิดทรัพย์นะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ให้2ต้นนะคะ อีก2ต้นนะคะ ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ นี่นะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากเอาไปรวมฟอร์มกอนะคะ เข้าหน้าฝนแล้วเนาะเอาไปจัดฟอร์มกอได้เลยนะคะ นี่นะตะกร้าที่1นะคะ บางอย่างนะคะนุชก็จะจัดไว้อย่างละ2ตะกร้านะคะ ถ้าไม่ทันตะกร้าไหนนะคะ ก็สำรองตะกร้าข้างๆไว้ได้เลยนะคะ โทรมานะคะ เผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อไว้ในใจนะคะ สัก 2-3 ตะกร้าเนาะเผื่อตะกร้าไหนนะคะ ที่ท่านผู้ชมนะคะ อยากได้เนาะมีท่านผู้ชมท่านอื่นรับไปก่อนแล้วนะคะ ก็สามารถสำรองอีกตะกร้าหนึ่งไว้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่เนาะตะกร้านี้คือตะกร้าที่2นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ2ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ2ต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่2นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3นะคะ จะเป็นบอนเก่านะคะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ตับพุทธประวัตินะคะ ชื่อประชานะคะนุชจัดประชานะคะ ให้2ต้นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็เป็นบอนเก่าเช่นกันนะคะ ชื่อนางเรไรนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใบจะผิวๆแบบนี้นะคะ ออกชมพูนะคะ สวยๆนะคะ จะเป็นฟอร์มแบบคอมแพคนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆสวยมากเลยนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่3นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่4นะคะ ตะกร้าที่4นุชจัดประชานะคะ ประชานะคะให้2ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนางเรไรนะคะ นางเรไรนะคะ บอนเก่านะคะ ให้อีก2ต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่4นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่5นะคะ ตะกร้าที่5นะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะนุชจัดธิดาแม่กองนะคะธิดาแม่กองนะคะ ให้2ต้นนะคะ นี่นะท่านผู้ชมเอาไป up size ใส่กระถาง8นิ้ว10นิ้วได้เลยเนาะธิดาแม่กอง2ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วให้2ต้นนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6ก็เป็นธิดาแม่กองนะคะ2ต้นนะคะ กระถางใหญ่ๆเลยนะคะเอาไป up size กันได้เลยนะคะให้ไปนะคะธิดาแม่กอง2ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ2ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่6นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบอนสีนะคะ ชนิดละ1ต้นกันบ้างนะคะนุชจัดนี่เลยนะคะประชานะคะให้1ต้นนะคะแล้วต้นนี้นะคะใบกลมนะคะใบกลมๆแบบนี้นะคะชื่อบัวหิมะนะคะบัวหิมะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าเวียงพิง1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นชายชนนะคะชายชนจะมี3ต้นนะคะ3ต้น4ต้นในกระถางนะคะใครเห็นก่อนรีบโทรมาเลยนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่8นะคะตะกร้าที่8นะคะนุชก็จัดประชานะคะให้1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นบัวหิมะนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็ชายชนนะคะชายชนนะคะนี่นะ2ต้นในกระถางนะคะชายชน1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่8นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่9นะคะตะกร้าที่9นะคะนุชจัดนารีบุรพานะคะให้1ต้นนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นหนุมานประสานกายนะคะที่ไม่ป้ายนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็เป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่นะคะ1ต้นนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่9นะคะ ไปต่อกันที่ตะกร้าที่10นะคะตะกร้าที่10นะคะนุชจัดนารีบุรพานะคะป้ายสวยๆ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่1ต้นนะคะแล้วก็รวยล้นฟ้าไทยนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่10นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ชุดพิเศษนะคะท่านผู้ชมชุดพิเศษนะคะนุชจัดรัศมีเงินนะคะให้2กระถางนะคะรัศมีเงินนะคะแล้วก็จะเป็น9ทับนะคะ9ทับ2กระถางนะคะชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเซตพิเศษนะคะนุชให้ในราคา350 บาทนะคะ350 บาทนะคะส่งฟรีไปเลยนะคะสนใจตะกร้าไหนนะคะโทรมาได้เลยนะคะนุชวิ่งเบอร์โทรนะคะแล้วก็ QR code นะคะให้ทางด้านล่างคลิปนะคะตลอดทั้งคลิปเลยนะคะท่านผู้ชม นุชจัดส่งของนะคะให้เป็นวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมขอท่านที่รอได้นะคะนุชจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับรวยล้นฟ้าไทยนะคะสวยๆเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ